สำหรับในเรื่องปัญหาข้อพิพาทกรณีที่ดินทำกินระหว่างรัฐก,กับประชาชนนั้นยังมีอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับและที่ชุมชนบ้านตระจังหวัดตรังก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่ประสบปัญหานี้ด้วยเช่นกันแต่ว่าชาวบ้านที่นั่นก็ยืนยันในสิทธิบนที่ดินทำกินของพวกเขานะครับโดยมีวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นตัวเชื่อมความสามัคคีในชุมชนที่ตามรายงานจากนัาข่าวพลเมืองจังหวัดตรังครับ บ้านจะเป็นชุมชนเก่าแก่บนเบนถ้เข้าบรรทัดอยู่ในตำบลปะเลี้ยนอำเภอปะเลี้ยนจังหวัดตรังชาวบ้านที่นี่อาศัยอยู่รวมกันโดยการผึนผ้าและแบ่งปันทุกๆปีในช่วงฤดูผลไมา้ชาวบ้านจะนำมาแบ่งปันกันในมู่บานสชวนอถือเลือดจะแกบไปฝากผีผีน้องๆในมู่บานข้างเคียงชาววันนี้มีชาวบ้านหลายสิบคนเดินทางมาถี่น้ำสรึงสร้างวายเพื่อเป็นเพิงพักสำรับผู้มาหนังผ้าถุเรียน เป็นพอพื้นที่ในบ้านจะมีตอนทุเรียนที่มีขนาดใหญ่และสู้งหมากไม่สะดวกที่จะปีนขึ้นไปเก็บได้จําเป็นต้องเฝ้ารอจนกว่าทุเรียนจะล้นลงมาเองก็เก็บเรียนมาตั้งแต่เรลืกลดมดื่มก่อนครับในความบรรลุไมนายโยาโตเนื้อมาจากปัจจุบันนี้เขาเก็บเรียนกันอยปันนี้เขาคว้าเรียนเขาควรเรียนกันโยในส่วนกับในความมาแต่ก่อนนั้นก็ประวัติเดิมก็ตามมาปัณณ์หยุก ตั้งแต่ยุกแหมะมายุกย่ายมายุกย่ายมายุคแมะปัจจุบันนี้ก็คือยุคนายโยก็เขาเก็บกระน,น,นิบประดิบนีตลอดการที่ชาวบ้านมาเฝ้ารอผลผลิตจากธรรมชา,าติเพื่อนําไปเป็นนาหารนละเอาไปค่ายเพื่อเลี้ยงครอบครัวเป็นภาพที่ชินตาแต่สะท้อนวิถีชีวิตของคนที่นี้โดยแท้จริงแล้วนี่คือวัฒนธรรมของคุณพื้นที่ที่ใช้ช่วงเวลานึ่งในการปอบพาพูดคุยทมไท้ถูกซุขกัน จนสร้างสํำนึกรวมกันโดยจัดตั้งเป็นองค์กรชุมชนบาน้านจะมีระเบียบมีกติกาในการใช้ทรัพยากรรวมกันอย่างชัดเจนคือมีระเบียบกันอยู่แล้วเนี่ยมระเบียบกกติกากององค์กรเองก็ดีคือ, آ, เเอ่วยกันให้หลักจ้ากับเจริญเมียชาวบ้านเองก็รวยกันพลัดันหือเฉล้มชืุนชุมชนอยู่ตรงนี้เผื่อแกก้อยป้าน้าหลักจ้า จิ่งก้องปั่นปืนเมืองก้องพวกเราเจียนว่ายางปลาร่าก็ดีเรียนก็ยังมีเป็นลอยลอยตนอยู่อายุเป็นลอยลอยปีอยู่นี่ยังมีอยู่มานการเที่ยวนั้นการลุกกาเที่ยวเรื่งของการลุกการเที่ยวเพราะอะไรว่ายุ่งดีไหมไม่เพียงการแบ่งปันที่หยิบยืนให้กันเท่านั้นแต่วิถีชีวิตของคนบานกะเป็นวิถีชีวิตที่ปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน จนกลายเป็นวัฒนธรรมทองถิ้นแต่ถ้าในอนาคตสิทธิการห้อยู่ว่ากินของชาวบานตะมดไปจากป่าเบือเกือเข้าบันทักวันนั้นคงเป็นวันที่วัฒนธรรมท้องถิ้นหลอมสลายห้ไปเฉียนกันนักข้าวกลุ่มเมืองเกือข่ายปตุบปีดินเกิดเข้าบันทักจังหวัดตรังรายงาน